จดหมายแสดงความรักคืออะไรนะคะ จดหมายแสดงความรักนะคะ ในกรณีที่คุณจะทำเรื่องนะคะ ขอวีซ่าแต่งงานนะคะวีซ่า Q1 หรือ Q2 ก็ตาม ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสนะคะ กับคู่สมรสของคุณไม่ถึง 1 ปี คุณต้องเขียนจดหมายแสดงความรักนะคะเขียนบอกอะไรคะในนั้นนะคะต้องเขียนบอกเรื่องราวของการรู้จักนะคะ กับคู่สมรสของคุณนะคะ ไปรู้จักกันที่ไหนอะไรอย่างไงปีไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คบกันนานระยะเวลาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตกลงปรงใจแต่งงานกันเมื่อไหร่นะคะ จดทะเบียนสมรสกันเมื่อไหร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะต้องเขียนทั้งสองคนด้วยต้องเขียนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนก็ได้ แต่ทั้งสองคนต้องเขียนจดหมายแสดงความรักเล่าเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของการมาพบเจอกันนะคะ และในกรณีบางกรณีนะคะ สถานทูตอาจจะร้องขอนะคะ รูปถ่ายที่คุณมีคู่กันด้วย เพราะอะไรคะปัจจุบันนะคะ รับจ้างแต่งงานเยอะนะคะ ขอบอกให้นะคะ มีหลายอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่ท่านที่โอเครักกันจริงแต่งกันจริงนะคะ ก็ต้องมีจดหมายแสดงความรักถ้าแต่งไม่ถึง 1 ปีนะคะ แล้วส่งนะคะยื่นนะคะกับสถานทูตนะคะ ตอนยื่นวีซ่าแต่งงานนะคะก็คือแบบนี้นี่เองนะคะ จดหมายแสดงความรัก ถ้าท่านไหนนะคะทำวีซ่ากัน Nihao China นะคะ เขียนไม่เป็นเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ตัวอย่างคือตัวอย่างนะคะ ไม่ให้ลอกนะคะ เพราะความรักของคุณกับความรักของต้นฉบับนะคะ ที่เป็นตัวอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนนะคะลอกนะคะไม่ได้นะคะเพราะว่าสถานทูตมีการสุ่มโทรเช็คด้วยนะคะ ว่าที่เขียนมามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่านะคะ โอเค ตามนี้นะคะ ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจดหมายแสดงความรักคืออะไรนะคะปรึกษาเรื่องวีซ่าจีนนะคะ อย่างคนรู้จริงนะคะปรึกษาเรา Nihao China ค่ะ